Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Skylander นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงข้อมูลการอัปเดตประจำวันที่ 17 ธันวานั่นเองนะคะ ก็จะมีข้อมูลอัปเดตการแก้ไขข้อผิดพลาดนะคะของในเกมทั้งหมดเนาะก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 ข้อนั่นเองนะคะ มาดูกันเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นอะไรนะ สำหรับข้อแรกนะคะ เขาจะได้แก้ไขข้อผิดพลาดของเจ้าตัว Astroblast นะคะสำหรับสกิลติดตัวของมันนะคะ ก็คือความเร็วแสงสุริยะนั่นเองนะ จากเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่ทำงานตามเงื่อนไขเนาะสกิลนี้จะไม่ทำงานตามเงื่อนไขนะคะ เขาได้ปรับแก้ไขแล้วนะคะ ให้มันทำตามเงื่อนไขของมันเนาะแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เร่งความเร็วอยู่นะคะ แล้วก็สกิลนี้เนี่ยจะมีผลก็ต่อเมื่อ Astroblast นะคะ ทำให้ศัตรูน็อกเท่านั้นนะสกิลติดตัวตรงนี้เนาะห้ามทำให้ศัตรูน็อกไม่ได้เนี่ยสกิลติดตัวตรงนี้ก็ไม่มีผลนั่นเองนะคะ สำหรับข้อที่2นะคะเขาได้เพิ่มแพ็คอัปเกรดฮีโร่กับแพ็คอัปเกรดตำนานนะคะเป็น summon ในตำนานกับ summon ฮีโร่นะเป็นแพ็คอัปเกรดของเขานะคะ ก็เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีนะคะเขาได้เพิ่มเข้ามาให้เนาะก็จะเพิ่มเข้ามาให้เนี่ยเป็นจำนวนจำกัดนะคะ ต้องซื้อได้1ครั้งต่อ1 ID เท่านั้นนะ ไม่สามารถซื้อเป็น2เป็น3เป็น4อะไรไม่ได้นะคะ ก็แพ็คอัปเกรดตำนานเนี่ยก็จะ 1,600 นะคะ เติม 1,600 เนี่ยก็จะได้หินอัปเกรดสกิลสีทองตรงนี้นะคะ แล้วก็ทอง 700,000 แล้วก็เพชรอีก 600 นะคะ แล้วก็แพ็คอัปเกรดฮีโร่เนี่ยจะได้หินอัปเกรดสกิลนะ10 นั่นเองนะคะ แล้วก็ทองอีก 300,000 แล้วก็เพชรอีก 200 นั่นเองนะคะ 899 เนาะก็แล้วแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะซื้อหรือไม่ซื้อนะ แต่มันก็แอบแพงอยู่นะ มันจำกัดจำนวนด้วยไง1ครั้งต่อ1 ID เท่านั้นนะ สำหรับข้อที่3นะคะ เขาได้แก้ไข เจ้าตัว T-Rex นั่นเองนะคะสำหรับสกิลของมันเนาะก็คือสกิลติดตัวนะคะ สกิลติดตัวยักษ์โบราณแห่งชีวิตนะคะ เขาได้เพิ่ม เป็น 30 เนาะ จากการฟื้นฟู HP เนี่ย 20 นะคะ เป็น 30% นั่นเองนะแต่ต้องอัพนะคะนี่เห็นไหมต้องอัพให้ถึงเลเวล 6 นะคะ การฟื้นฟูจะถึงรวมทั้งหมดแล้วเป็น 30 นั่นเองนะคะ แล้วอีกสกิลนึงก็คือสกิลนี้นะคะ ปืนสังเคราะห์แสงนะ ก็จากที่การฟื้นฟูให้ตัวเองเนี่ย 10% นะคะ จะเพิ่มเป็น 20% นั่นเองนะคะ จากการอัปเกรดเลเวลของมันเนาะก็จะเพิ่มให้นั่นเองนะคะสำหรับเจ้าตัว T-Rex นะคะ ก็จะได้แบบ สมดุลมากขึ้นนะถึงเพราะว่ามันเป็นกรอบม่วงไง แต่ตัวละครต่างๆเนี่ย summon ต่างๆที่ขอบม่วงเนี่ย มันก็จะแบบ อาจจะสมดุลแล้วนะแต่เจ้าตัว T-Rex นี่มันอาจจะด้อยๆไปหน่อยเขาก็เลยปรับขึ้นให้นั่นเองนะคะ สำหรับการแก้ไข skill summon อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือ Watch Buckle นั่นเองนะ เป็นการแก้ไข skill ผู้นำติดตัวตรงนี้นะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยเพิ่ม Attack 15% เนาะ ปรับเป็นลดเป็นเพิ่ม Attack 10% นั่นเอง แล้วก็ให้ตัวเองเป็นเวลาเมื่อก่อนเนี่ยเป็น 3 turn เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น 2 turn นั่นเองนะ เขาปรับให้มัน ลดลงเนาะ โดน nerf นะคะ เพื่อให้มันสมดุลกับตัวละครอื่นๆด้วยนั่นเองนะคะ สำหรับ summon อีกตัวหนึ่งที่ได้ปรับแก้ไข skill นะคะ ก็คือ Sprocket นั่นเองนะคะ เป็นแก้ไข skill ติดตัวนะ จากเมื่อก่อนนะคะ จะฟื้นฟู HP ขึ้น 20% นะคะ เพิ่มเป็น 25% เนาะ skill เจ้าตัวของ Sprocket ตัวนี้ถือว่า buff ขึ้นนั่นเองนะ เพื่อให้มันสมดุลเนาะ สมดุลกับตัวละครอื่นๆนะคะ สำหรับข้อที่ 4 นะคะ ข้อที่ 4 คือการแก้ไขแพ็คต่อเนื่องนั่นเองนะคะ แพ็คต่อเนื่องเนี่ยจะใช้ได้ฟรี 7 วันสำหรับการสมัครแพ็คครั้งแรกนั่นเองเนาะ แล้วก็หลังจาก 7 วันไปแล้วเนี่ยเขาก็จะซื้อได้นะคะ ทำการซื้อแพ็คต่อเนื่องนี้ได้นั่นเองนะคะ เขาได้ปรับแก้ไขให้จากที่เมื่อก่อนที่ใช้ฟรี 7 วันแล้ว ซื้อไม่ได้นะคะ ซื้อมันไม่ขึ้นให้ซื้ออะไรอย่างนี้เนาะ เขาก็ปรับแก้ไขให้มันซื้อได้แล้วนะคะ สำหรับข้อที่ 5 นะคะ คือการแก้ไขข้อผิดพลาดของกิลด์นะ รางวัลสแตมป์รายสัปดาห์ของกิลด์เนาะ ก็จะแก้ไขจากที่เมื่อก่อนเนี่ย คนที่เข้าอยู่กิลด์นี้แล้วเคยออกไปแล้วนะคะ แต่ยังได้รางวัลอยู่เขาก็จะได้ปรับแก้ไขตรงนั้นให้นะคะ แล้วก็สำหรับข้อสุดท้ายเนี่ย ก็จะแก้ไขข้อผิดพลาดจากข้อความนะคะ แล้วก็ ไอคอนต่างๆในบางภาษาเนาะแต่ของภาษาไทยนี่ก็อาจจะไม่มีปัญหานะ ก็มันปกติดีอยู่เนาะ แต่อาจจะเป็นของภาษาอื่นนะคะ ที่เขาแก้ไขให้จากไอคอนต่างๆ ภาษาต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็สำหรับ 6 ข้อข้อมูลอัปเดตในวันนี้นะคะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ หากไม่อยากพลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ